อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี โอ้ ลื่นครับผม พามาดู กวางดาว ด้านหน้าครับผมด้านหน้า เต็มเลย โอ้อย่างเยอะมีไก่ป่าด้วย โอ้มีนกยุงด้วย วันนี้เป็นวันหยุดครับผมก็เลย พา ภรรยากับลูกเมียมาเที่ยว อันนี้อยู่ที่ บึงหงหลงนะครับเด้อเผื่อ เอฟ ซี อยากมา เนี่ยเต็มเลย เป็นกวางดาวครับผมเนาะกวางป่า เอาไปดูใกล้ๆ ว้าว แล้วมันกินอะไรเนี่ยอ๋อมันกินหญ้ามันกินหญ้า อันนี้คือนกยุง นกยุงป่าเหรอ ด้านหน้า อันนั้นเป็นไก่แจ้ มันร้องเหรอตะกี้มันร้อง โอ้ตัวนั้นมีเขา นนนนนนตัวใหญ่ เออ น่ารักอ่ะ โอ้หนุนเต็มเลยฝั่งนู้นน่ะ เอามาดูใกล้ๆ อืม อันนี้กวางดาวใช่ไหมครับ น่าจะเป็นกวางดาว สวยๆ โอ้นตัวใหญ่ตัวผู้เนาะ โอ้มันกินหญ้า อืม นั่นคืออะไรเติ้ล นู่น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 แล้วเดินมาแล้ว นู่น เยอะอยู่
เอ้ามันคือเสียงใช่เหรอ
เออ เพิ่งเห็นครั้งแรกได้ใกล้ชิดขนาดนี้เนาะ เนี่ย อืม มีเยอะมีเยอะ มันกวางดาวไหมลูกหรือว่าเขาทาสีเอา มันมีลายด้วย โอ้นั่นไงมันร้องอ่ะ เออ นู่นนู่นนู่นอีกตัวมาแล้วนู่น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  อืมมันกินหญ้า ใกล้ได้ขนาดนี้นะมั้ง
ขอไปอีก
อืม โอ้มันกลัวพี่เติ้ลอ่ะ อันนี้อยู่เขตเอ่อบึงหงหลงเขาเรียกว่าวัดอะไร วัดป่า อยู่แถวบึงหงหลง อยู่นี่ก็นานแล้วเพิ่งรู้จักเพิ่งเคยเห็นเนาะนี่ นี่นี่นี่น่าจะเป็นตัวผู้อ่ะ โอ้ร้องน่ะเสียงร้องงี้เหรอ โอ้เยอะนะไม่ใช่น้อยนะ อืมตัวใหญ่อะ ใกล้มากเลย เอาพี่เติ้ล นี่นี่นี่ตัวใหญ่ โอ้เพิ่งเคยเห็นเด้อใกล้ขนาดนี้ ตัวเล็ก เดี๋ยวก็จะข้ามเกาะครับผมเนาะคลิปนี้ก็จะไปข้ามไปเกาะดอนโพหน่อยไปไหว้พระขอพร จะพามาดูกวางก่อน เพราะไม่เคยเห็นใกล้ขนาดนี้ น่าจะมีตัวผู้ตัวเดียวเนี่ยนี่ เดินอยู่ เยอะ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  ไปเดี๋ยวไป ลงบึงครับผมบึงหองหลง